สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนเขื่องในพิทยาคารครับ ไปไหนเจนิด ขึ้นเครื่องปั่นครับ ปีนี้ใช้เครื่อง 60 LS นะครับ ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับ ผมกลับมาบ่ทันครับ พอดีลูกน้องมากับรถการไฟฟ้ามายกให้นะครับ ขึ้นเสร็จแล้วเรียบร้อย ฮะ เออ มันบ่ได้เปิดดอกตัวนั้น หมายถึงต่อสายแล้วมันก็จบแล้ว พี่เขาเปิดฟังพี่ก็ได้ ใส่เครื่อง 60 LS ครับ ยกใส่แล้ว ก็เหลือพื้นที่กว้างพอสมควรครับ แต่ก็ยังบ่รู้ว่าจะกว้างส่ำใดนะครับ เพราะว่า <laughs> พื้นที่เราย่นขนาดเข้ามาจากปีที่แล้วประมาณ 80 เซนครับ ถึงเมตรหนึ่งนะครับ พื้นที่ที่จากปีที่แล้วนะครับ ที่เราย่นเข้ามานะครับ ปีที่แล้วเครื่องปั่นก็อยู่นี่แหละครับ อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ประมาณนี้แหละครับ ปีที่แล้วเครื่องปั่นก็อยู่ประมาณนี้ อยู่ล็อกนี่แหละ แต่ว่าปีนี้คือตู้โลเฮายับเข้ามานะครับ เฮายับเข้ามาตรงนี้นะครับ ปกติตรงนี้ปีที่แล้วมันจะเป็นเฮาวางเครื่องเสียงนะครับ เฮายับเข้ามาตรงนี้ พื้นที่ก็จะย่นเข้ามาอีกนะครับ ประมาณเมตรหนึ่งครับ แต่ก็พออยู่ได้อยู่หรอกครับ อยู่ได้อยู่หรอก อันนี้เอาลงมาเข้าฮ่มก่อนซะนี่ จั่งเอาขึ้นครับ ฝาเหล็กกับเหล็กนี่เอาลงมา เอาลงมาเฟิด ฝาเหล็กกับเหล็กเอาลงมาซะ เดี๋ยวเขาเจ้าสิปูพรมปูหยังอยู่ เอาลงมาไว้ ฝนก็ตกบ่เซาครับ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ เปิดผ้าบ่ทันได้ จะแก้หลายอย่างอยู่ครับ จากมื้อวานนะครับ จะแก้หลายอย่างอยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเราจะแก้ตรงใดแน่นะครับ กำลังขันสายไฟครับ เครื่องปั่นไฟจากอุบลมินซาวด์ ตัวนี้เครื่องไฟนี่
จานแม่น
โอ้เครื่องอาจารย์แมนนะครับนี่เครื่องนี้ เครื่องอาจารย์คมไปเลยเครื่องอาจารย์คม
ไปนำเวที
ตัวนี้เครื่องอาจารย์แมนนะครับ60 LS
คือว่า ดำตัวยูด้วยเนาะ
บ่ฮู้แล้วเจ้าเอาหยังเป็นกาว เจ้าเอาตัวใดเป็นกาว
ดำ
เออเอาดำดำเป็นกาวกับคันดำ เอาให้มันถือเลย เดี๋ยวสิเบิ่งนำอีกรอบดอก
อยู่หน้า
ใส่เบิ่งกันดู ถอยออกเบิ่ง
ปุ่มดำนี่
เออดำเป็นกาว เออพอตึงมือก็พอ เอาพอตึงมือ วัตกาวมันแน่นนะ แม่น วัตกาวมันแน่น เสร็จแล้วครับเครื่องปั่นไฟ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ เที่ยงๆน่าจะมาแก้ระบบครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับขึ้น เดนโย60 LS ครับ